ช้างน้าวครับผม ช้างน้าวครับ ครับช้างน้าวเขาจะมีสีแบบนี้ครับเป็นกล้วยไม้ป่าธรรมชาตินะครับ ช้างน้าว จะเกาะตามหินนี่ถ้าเราเห็นแบบนี้นะครับ แบบนี้ ครับ ให้เชิงอนุรักษ์ ถ้าเราจะช่วยเขาปลูกให้เร็วที่สุด เร็วเร็วก็ แบบนี้เลยครับนี่ เราจะโน้มแบบนี้โน้มกิ่งมาแบบนี้แล้วก็ เอาเกาะแบบนี้ครับ นี่ยัดไปแบบนี้ครับ อันนี้ทำให้ ลูกเขาเจริญเติบโตเยอะขึ้นไปอีก ครับ โดยที่ กว่าเขาจะ ขึ้นมาได้อาจจะใช้เวลานานแต่ถ้าเราทำแบบนี้ ภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เขาจะ เจริญงอกงามเป็นกอใหญ่ขึ้นมาอีกครับ เราช่วยกันอนุรักษ์ครับ ไปต่อครับหาเห็ด ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ก็อยู่กันที่ภูอีกเช่นเคยครับวันนี้จะมาหาดู เห็ดละโงกหรือ เห็ดผึ้งครับว่ามีหรือเปล่าครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเห็ดเห็ดผึ้งนะครับเห็ดละโงกนี่รู้สึกว่าจะไม่ยังไม่ค่อย เกิดเท่าไหร่นะครับวันนี้มาลุ้นกันว่าจะหมานขนาดไหนครับ ครับ ข้างล่างนี่ก็เจอเลยครับนี่ ครับนี่หมานแล้วครับเห็ดผึ้งขม เห็ดผึ้งขมครับนี่ สามดอกนะครับนี่ เก็บแล้วครับบาทนี่ ครับ เดี๋ยวตีนมันเราจะเก็บ ออกไปกองไว้ที่อีกทีหนึ่งครับ มาแล้วครับนี่ เห็ดผึ้งขม เห็ดผึ้งขมหรือเปล่าเนาะแบบนี้ครับ ครับ แล้วเราจะเอา เอาตีนมัน ตัดตีนมันทิ้งไว้นี่แหละครับ วันนี้ไม่ได้เอา มีดมาแล้วเราก็จะหักเอา ผึ้งขมครับ ดอกสวยอยู่ครับ เดี๋ยวพี่น้อง เห็ดผึ้งขมครับ ดอกครับดอกโอ้ ละมองละมองนะครับ หัวหักนะพี่น้อง ดอกหน่อยมา ดอกหน่อย หาต่ออีกครับ งูนะครับพี่น้อง โอ้ยกองอุ่นพุ่นเลยครับนะ นะครับ โอ้โหครับ เป็นหมูเลยครับเนาะ กองพุ่นเลยกองอุ่นพุ่นเลย มาเก็บน้ำกันพี่น้องครับ ปาดนะครับ มันมัน ครับเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง ซอละงองหรือเปล่าครับ สามดอกครับ อีกดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งซอละงอง ขาหลุดเลยครับ